กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับธนาคารโลก กำหนดกรอบความร่วมมือเพื่อมุ่งส่งเสริมการสร้างทักษะและความสามารถของเด็ก เยาวชน และกลุ่มประชากรวัยแรงงานของประเทศไทย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการพัฒนาคุณภาพของระบบการศึกษา และการฝึกอบรมทั่วประเทศ ในกรอบการดำเนินงานระยะเวลา ห้า ปี กสศ ได้มีความร่วมมือทางวิชาการกับธนาคารโลกอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินโครงการวิจัยมาตรฐานคุณภาพโรงเรียน เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร และโครงการวิจัยสำรวจทักษะและความพร้อมของกลุ่มประชากรวัยแรงงานของประเทศไทย เพื่อวิจัยสำรวจทักษะและความพร้อมของเยาวชน และประชากรวัยแรงงานระดับจังหวัด และค้นหาพัฒนาแนวทางในการปฏิบัติการเพื่อยกระดับศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้เกิดความร่วมมือทางวิชาการ และการผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่มีความต่อเนื่องและยั่งยืน รวมถึงการถ่ายโอนความรู้ และพัฒนาศักยภาพบุคลากรของกสศ และภาคีเครือข่ายในประเทศไทย โดยดร.ไกรยศ ภัทราวาท ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นายพัฒนพงศ์สุขมดัน ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ดร.ฟาบริซิโอ ซาโคเน ผู้จัดการธนาคารโลกประจำประเทศไทย คุณคริสเตียนไอโด ผู้จัดการด้านการศึกษา เอเชียตะวันออกและแปซิฟิกธนาคารโลก เป็นผู้ร่วมลงนามในครั้งนี้ ทั้งนี้ ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กล่าวปาฐกถาพิเศษ
กิจการสำคัญนะฮะมีการ ลงนามความร่วมมือระหว่างกสศกับทางธนาคารโลก ธนาคารโลกนี่ก็เห็น โจทย์คล้ายๆกับทางกสศนะครับว่าในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยในระยะต่อไปนี่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาประชากรช่วยทั้งเรื่องของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของเราแล้วก็ช่วยลดเรื่องความเหลื่อมล้ำช่วยลดเรื่องปัญหาความยากจนธนาคารโลกเองเขาก็มีจุดแข็งนะครับเพราะว่าเขาก็มีข้อมูลความรู้หลากหลายประเทศแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญซึ่งทำงานวิจัยเราก็หวังว่าที่จะได้แชร์ความรู้กับเขาผลการศึกษาจากงานวิจัยเอามาสร้างนวัตกรรมต่างๆขณะนี้ก็มีสองโครงการสำคัญซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับงานของเราอยู่ไม่น้อยโครงการแรกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยายามจะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่ามาตรฐานคุณภาพขั้นต่ำของสถานศึกษาอย่างที่พวกเรารู้เนี่ยเรามีโรงเรียนเยอะในเมืองไทยแต่ว่าก็จะมีโรงเรียนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ว่าไปแล้วเครื่องมือก็น้อยงบประมาณก็ไม่พอจะไปหวังที่จะสร้างคุณภาพการศึกษา ให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยก็เป็นไปยากสาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือเกิดจากเรื่องของวิธีการจัดสรรงบประมาณของเราเนี่ยก็ใช้วิธีนับจำนวนนักเรียนของโรงเรียนนี่บ้านเราก็มีไม่น้อยที่มีโรงเรียนขนาดเล็กพูดถึงว่าถ้าจัดสรรงบประมาณแบบนั้นเนี่ยรวมๆแล้วกันแล้วโรงเรียนหนึ่งๆก็จะได้เงินนิดเดียวมันไม่พอนี่ก็จะทำให้กระท่อนกระแท่นเวลาบริหารเนี่ยเราก็พยายามจะบอกว่าเออการเป็นสถานศึกษาหรือเป็นโรงเรียนเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำอย่างนี้นะคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปใช้ สูตรตายตัวแบบว่าเป็นเท่าจำนวนนักเรียนก็จะเป็นหนทางหนึ่งช่วยทำให้ประชากรของเราเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีไม่ตกหล่นออกไปส่วนโครงการที่สองเนี่ยก็เป็นโครงการที่เรากสศก็ให้ความสนใจอยู่แล้วแล้วก็ตลาดธนาคารโลกก็ให้ความสนใจก็คือเวลาสำรวจเนี่ยอยากสำรวจว่าเยาวชนวัยแรงงานของเราเนี่ยขณะนี้มีระดับทักษะเป็นยังไงทักษะสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านออกเขียนได้การประกอบอาชีพหรือทักษะใหม่ๆทักษะดิจิทัลอย่างเงี้ยสิ่งแรกในเรื่องนี้เลยที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าฐานข้อมูลฐานข้อมูลเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อนที่ว่าจะใช้ดำเนินมาตรการต่างๆอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นพิธีที่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าก็ทั้งสองหน่วยงานก็จะจะร่วมมือกันแล้วก็รวมทั้งภาคีอื่นๆด้วยครับ
Uh, yeah, th- we we are um, equal partners in uh, in in this, and the World Bank has a long tradition of working in uh, in uh, education, in the education sector, and uh, fighting inequality is one of the critical uh, two objectives of the World Bank, is reducing poverty and reducing inequality.
ค่ะตอนนี้นะคะ หากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรับ
So that's we are um, well set to to work on on this, and we have a,
ประทานอาหารว่างเสร็จแล้วนะคะก็ สามารถ เรียนเชิญนะ คะเรียนเชิญค่ะเข้ามา ใน
a wide array of expertise that we can contribute with.
ห้องประชุมได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว จะนำพาทุกท่านเนี่ยเข้าสู่
Now, the World Bank specifically, uh, in addition to the policy analysis and research that we will develop with together with the,
ช่วงที่สองของงาน นี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะที่ จะได้มีการแลก เปลี่ยนเรียนรู้ซึ่ง กันและกันนะคะโดยเฉพาะ ในประเด็น
uh, the uh, E E F,
เสวนาวิชาการนะคะ
uh, in addition, we will have um, discussions and um, engagement with the new government in, uh,
ทักษะพื้นฐานของทุนมนุษย์ใน เยาวชนและประชากร วัยแรงงานในโลกยุค ใหม่นะคะ ก็ เรียนเชิญเข้าห้องประชุมได้ค่ะ
in the future months uh, to discuss what kind of partnership we're going to develop together. As you may know, the World Bank has a, um, a multi-year partnership with the, with the government based on some, uh, uh, pillars, and we look forward to develop the next pillars with the government. And I'm pretty sure that edu- education will be one of the fundamental ones to discuss. But, uh, as, uh, it was said earlier, um, we need to wait for the new government and, and, and to start engaging into the Uh, education. But we are ready for that, uh, throughout our knowledge, uh, uh, work, but also throughout our lending operations that we have been developing not only, um, in Asia, but elsewhere in countries that have a similar development, uh, um, uh, growth as, as Thailand. Um, we have been uh, working on, uh, education projects in Eastern Europe, for example, uh, and, um, and in other countries with, um, that can be considered peers of, of Thailand. So we look forward to this also here.
เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษามาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำงานกับหลาย ๆ ประเทศในลักษณะเนี้ยในลักษณะความร่วมมือกับประเทศไทยในอย่างที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในยุโรปและทวีปอื่น ๆ แต่ทีนี้ความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยเราก็เตรียมทำงานเอาไว้ในเชิงวิชาการ และเมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งทั้งสององค์กรจะผลักดันวาระเรื่องนี้ แล้วก็ผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายจากความร่วมมือตรงนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทั้งเราสององค์กรเนี่ยต่างเห็นความสำคัญของการพัฒนาทุนมนุษย์ แล้วก็การลดความเหลื่อมล้ำที่มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ